ข้างล่างคนเยอะมากๆแล้วก็นั่งคุยกันบอกเอ้ยเราจะไปเยี่ยมเพื่อนก่อนดีไหมอะไรเงี้ยโน่นที่มวกเหล็กต้องย้อนลงไปเพื่อนบอกว่าเพื่อนอีกคนบอกไปโน่นเลยไปโน่นเลยจิมทอมสัน
จ้ะ อื ม ขอเที่ยวก่อน
ขอเที่ยวก่อน
แล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมตอนหลังนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงช่วงหน้าค่ะพักกันก่อนค่ะ
กินเที่ยวช็อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเพตราและธิตภาทรงเผ่า
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์ พิมพ์ Active Radio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมท เครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม ทั่วโลกติดเชื้อ 700,000 คน ขณะที่แพทย์ยืนยันไทยยังควบคุมสถานการณ์ได้ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคแถลงวันนี้ว่า ในระดับนานาชาติพบว่ายังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยในรอบ 24 ชั่วโมง มีผู้ติดเชื้อ 72,513 คน ทำให้ทั่วโลกมีผู้ป่วยสะสมกว่า 71 ล้าน4แสนคน มีผู้เสียชีวิตแล้ว 1 ล้าน6แสนคน คิดเป็น 2.2% โดยมี 15 ประเทศมีผู้ป่วยมากกว่า 1 ล้านคน และมี 5 ประเทศที่มีผู้ป่วยมากกว่า 2 ล้านคน อันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาที่มีผู้ป่วย 16 ล้าน2แสนคน ขณะที่ประเทศไทยมีผู้ป่วย 4,192 คนโดยในวันนี้มีผู้ป่วย 12 คน ทั้งหมดเดินทางมาจากต่างประเทศ และพักในสถานที่กักกันที่รัฐกำหนด ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไทยพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก เนื่องจากมีคนไทยเดินทางกลับจากเมียนมา แต่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไทยควบคุมได้ ส่วนกรณีผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ล่าสุดยังคงมีผู้ติดเชื้อ 6 คน ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงทั้งหมดขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ผู้ป่วยรายที่ 6 นะครับ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้อายุ 29 ปีเป็นเพศหญิงนะครับ มีผู้สัมผัสที่เป็นเพื่อนร่วมงาน 10 คนนะครับ ก็ได้รับการตรวจแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ผลการตรวจก็ไม่พบเชื้อนะครับนั้นโดยสรุปก็คือ ผู้ป่วยรายนี้นะครับ เป็นรายที่อยู่ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้ป่วยรายแรก ที่มีการรายงานตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ แล้วก็